ช่องเคไทย สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลย เดี๋ยวจะไปขึ้นภูทอกกันไปดูทะเลหมอกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ นี่คือบริเวณทางขึ้น มีรถสามล้อรับจ้างเยอะแยะเลยนะครับ ทางขึ้นก็มีพ่อค้าแม่ค้าของชุมชนที่นี่นะฮะมาขายของก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว มีทั้งของที่ระลึกนะครับ เสื้อผ้า อาหารการกินกาแฟนะครับนี่ฮะ เสื้อผ้าเยอะเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ บริเวณทางขึ้นภูทอกนะครับ นี่วันนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นพอสมควร
รถมาอ้วน รถมา
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนครับ เราต้องนั่งรถกระบะขึ้นไปนะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับต่อคน ซื้อตั๋วนะครับ เพื่อเดินทางขึ้นไปชมทะเลหมอกบนภูทอก
เอาถือมาถือมา
ไปกันเลยครับนะได้ตั๋วแล้ว ใช้บริการรถสองแถวของชาวบ้านที่นี่นะครับ ขึ้นไปนะฮะ จะเห็นว่ามีทั้งขึ้นทั้งลงสวนกันอยู่นะครับ คนขับชำนาญทางทีเดียวนะครับ ขับได้คล่อง แต่ผมมาเนี่ยโอ้โหเห็นแสงแดดแล้วครับ จะเจอหมอกไหม นี่ครับขึ้นมาถึงแล้วครับ นะบนภูทอกนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ไปเดินหา
ผมขึ้นมาสายนิดนึงนะครับ ไม่รู้หมอกจะยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ นักท่องเที่ยวก็มาแต่เช้านะส่วนใหญ่ คาดหวังนะครับ จะมาเห็นทะเลหมอกบนภูทอกนี้นะ
หมอกมันไปหมด
เดี๋ยว ไปหา จุดเช็คอินก่อนนะครับ วันนี้หมอกไม่ค่อยจัดนะครับ ประกอบกับผมมาสายนิดนึงนะครับ แต่วิวสวยครับ นี่คือจุดชมวิวของทะเลหมอก ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับทริปนี้ก็มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับ บนภูทอกกัน นู่นครับวิวด้านหลังนู่นฮะสวยงามทีเดียวนะครับ แต่หมอกค่อนข้างจะจางแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวยงามครับบนภูทอกนะครับ เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ถ้าใครโชคดีมาวันที่หมอกจัดก็คงจะได้เห็นทะเลหมอก นักท่องเที่ยวสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อ หกสิบห้า นะครับ อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับ แต่แต่ไม่ถึงกับเย็นจัดนะครับ วันที่ผมมา สวยงามครับ ก็มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะแยะนะครับที่นี่ ก็ชมบรรยากาศกันครับ